ถ้าคุณบังเอิญเจอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักกำลังขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ ขอให้คุณจงหยุดความคิดนั้นเอาไว้ก่อน ไม่แน่เธออาจจะเป็นฆาตกรที่อายุ 30 ปีแล้วก็เป็นไปได้ Orphan First Kill เป็นหนังภาคต่อจากหนังตำนานอย่าง Orphan เด็กนรก ที่จะพาเราย้อนไปถึงจุดกำเนิดของเรื่องราว ว่าเหยื่อรายแรกของเธอนั้นคือใคร ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศเอสโตเนียปี 2007 ในฤดูหนาวที่เย็นยะเยือก หิมะปกคลุมไปทั่วทุกที่ ถนนหนทางขาวโพลนไร้ผู้คน แต่ในป่าทึบเช่นนี้ก็ยังมีรถคันหนึ่งขับฝ่าหิมะมา เพื่อมายังสถาบันผู้ป่วยจิตเวชศาลหญิงสาวลงจากรถและกดออดหน้าประตู เธอแนะนำตัวว่า เธอนั้นชื่อแอนนา เป็นอาจารย์สอนวิชาศิลปะ เพื่อใช้ในการบำบัดผู้ป่วย เมื่อเธอเข้ามาก็พบว่าสถาบันผู้ป่วยจิตเวชแห่งนี้ มีการดูแลอย่างรัดกุมเป็นพิเศษ บรรยากาศช่างอึมครึม มืดมนไม่น่าอยู่เป็นที่สุด เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย สั่งให้แอนนายกมือขึ้น และเข้าสำรวจร่างกายของเธอว่ามีอาวุธหรือเปล่า แอนนาไม่ค่อยพอใจนัก แต่ก็ยอมโดยดี หัวหน้าผู้ดูแลสถาบันเข้ามาต้อนรับเธออย่างเป็นมิตร เพราะวันนี้เป็นวันแรกในการทำงานของแอนนา พวกเขาขึ้นลิฟต์เพื่อพาแอนนาไปที่ห้องทำงาน ระหว่างที่เดินอยู่นั้น หัวหน้าก็ได้กำชับให้แอนนาอ่านกฎระเบียบความปลอดภัยให้ขึ้นใจ เพราะผู้ป่วยที่นี่มีบุคคลอันตรายอยู่ ยังไม่ทันขาดคำก็มีคุณหมอวิ่งหน้าตั้งมา แล้วก็บอกว่าลีน่าได้หายไปแล้ว ประตูทุกบานถูกสั่งให้ล็อก เสียงไซเรนเตือนภัยดังสนั่น แอนนาถามว่าลีน่าคนนี้คือใคร หัวหน้าก็บอกว่าลีน่าคือผู้ป่วยที่อันตราย และได้ก่อเหตุฆาตกรรมอาจารย์สอนศิลปะคนก่อนไป หัวหน้างานได้พาแอนนามาส่งที่ห้อง เธอปลอดภัยถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องนี้ ในห้องมืดสลัวมีแสงไฟสีแดงกระพริบแสบตา มีเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งวาดรูปอยู่ที่มุมห้อง แอนนาเข้าไปทักทาย แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ตอบ แอนนาขอดูรูปที่เด็กกำลังวาดอยู่ และถามว่าเธอชื่ออะไร เด็กหญิงคนนั้นลุกขึ้นมา ในมือกำดินสอจนแน่น และบอกว่าเธอนั้นชื่อลีน่า แอนนาตกใจก็เลยเผลอปากพูดไปว่า พ่อกับแม่หนูทำงานที่นี่เหรอจ๊ะ ลีน่าตอบกลับมาว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ลีน่ากำดินสอแน่นขึ้นก้าวเท้าเข้ามาหาแอนนาอย่างช้าๆ โชคยังดี เจ้าหน้าที่เปิดประตูมาล็อกตัวลีน่าเอาไว้ทัน แอนนาจึงเข้าใจว่าผู้ป่วยอันตรายก็คือลีน่านั่นเอง หัวหน้างานอธิบายว่าที่ลีน่าดูเหมือนเด็กเพราะต่อมในร่างกายของเธอนั้นมีปัญหา ร่างกายหยุดเติบโตไปตอนอายุ 10 ขวบ แต่สติปัญญาของเธอนั้นเป็นผู้ใหญ่ ลีน่าอายุ 31 ปีแล้ว เธอโหยหาอิสระ และอย่าได้เห็นใจเธอเป็นอันขาด เพราะเธอนั้นเป็นพวก 18 มงกุฎ เธอใช้รูปลักษณ์ที่ดูเหมือนเด็กหล่อลวงครอบครัวอื่นให้เลี้ยงเธอ ขโมยของและก็ฆาตกรรม มันก็เลยเป็นเหตุให้ลีน่านั้นเป็นบุคคลที่อันตราย หลายวันต่อมาทุกอย่างก็ยังปกติดีจนกระทั่งวันหนึ่งมีพัสดุมาส่งให้ลีน่าคนที่มาส่งพัสดุนั้นก็ยังคงไม่ได้ไปไหนเขายืนมองเธอผ่านประตูกระจกด้วยสายตาของพวกใคร่เด็กลีน่าจับจุดอ่อนของผู้ดูแลได้เธอจึงใช้น้ำเสียงออดอ้อนยื่นมือผ่านช่องส่งของและขอให้ผู้ดูแลช่วยผูกโบที่ข้อมือของเธอให้หน่อยเธอล่อลวงให้ผู้ดูแลนั้นเข้ามาในห้องของเธอก่อนที่จะผลักเขาเข้ากับกำแพงและใช้มือกระแทกหัวของชายผู้นั้นเข้ากับตะปูที่อยู่ด้านหลังกระแทกซ้ำอยู่หลายครั้งจนเลือดนองเต็มพื้นและชายคนนั้นก็ตายในทันทีเธอใช้คีย์การ์ดของเขาเพื่อหลบหนีออกจากอาคารเธอลงลิฟต์มาจนถึงหน้าตัวตึกแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเฝ้าอยู่เธอเห็นเพื่อนผู้ป่วยกำลังยืนมองเธออยู่ไม่ห่างเธอเลยยั่วยุให้เพื่อนของเธอนั้นกระโจนเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างป่าเถื่อนเขาถูกไม้กระบองฟาดที่หัวจนแหลกเหลว แอนนากำลังขับรถกลับบ้านแต่เมื่อเธอปัดหิมะที่หน้ากระจกออกเธอก็เห็นลีน่ากำลังจ้องเธออยู่เธอวิ่งออกไปเพื่อดูว่าทุกคนในสถาบันจิตเวชนั้นเป็นอย่างไรบ้างทุกอย่างเละเทะไปหมดแถมยังมีคนตายแอนนาคิดว่าสถานที่แห่งนี้คงไม่เหมาะกับเธอสักเท่าไหร่เธอก็เลยขอลาออกแอนนาขับรถมาถึงที่บ้านระหว่างที่กำลังไขกุญแจประตูท้ายรถก็เปิดออกอย่างปริศนาเธอเดินไปปิดประตูท้ายรถและก็เดินเข้าบ้านอย่างเหนื่อยล้าเมื่อประตูบ้านเปิดออกลีน่าก็ฟาดแฉลงเข้าที่หัวของแอนนาอย่างไม่ยั้งแอนนาบาดเจ็บสาหัสขยับตัวไปไหนไม่ได้ลีน่าไม่ทุกข์ร้อนอะไรเดินไปเล่นเปียโนและก็จิบไวน์อย่างสบายใจพร้อมเปิดโน้ตบุ๊กหาข้อมูลคดีเด็กหายที่หน้าตาคล้ายเธอ เธอเปิดหาข้อมูลอยู่นานก็พบกับเด็กหญิงชาวอเมริกาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอสเธอร์ เธอหายตัวออกจากบ้านไปนานกว่า4 ปีอายุราว10 ขวบเธอมองรูปของเอสเธอร์และเอากระจกขึ้นมาเทียบกับหน้าของตัวเองก็พบว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะ เธอก็เลยจัดการแต่งตัวด้วยชุดของเด็กทำตัวเองให้น่ารักต่อจากนี้ไปไม่มีลีน่าอีกต่อไปแล้วมีเพียงแค่เอสเธอร์เท่านั้นเธอกำลังออกจากบ้านและก็เห็นว่าแอนนานั้นยังไม่ตายเธอเลยจัดการฟาดแฉลงให้แอนนาพ้นเคราะห์ เธอนั่งเล่นชิงช้าอยู่ในสวนสาธารณะตอนดึกๆเพื่อล่อให้ตำรวจมาพบเธอตำรวจนายหนึ่งที่กำลังเดินตรวจอยู่แถวนั้นก็เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งไกวชิงช้าอยู่คนเดียวเขาก็เลยถามว่าเธอนั้นชื่ออะไรลีน่าแซงตีหน้าเศร้าและก็บอกว่าเธอนั้นชื่อเอสเธอร์ตัดไปที่ประเทศอเมริกาครอบครัวของเอสเธอร์นั้นกำลังดูลูกชายแข่งฟันดาบอย่างสนุกสนานครอบครัวของเอสเธอร์ประกอบไปด้วยแม่ชื่อว่าทรีเซียเธอเป็นหญิงที่เก่งฉลาดมีความมั่นใจส่วนพ่อชื่อว่าอัลเลนเป็นจิตรกรฝีมือดีมีชื่อเสียงส่วนพี่ชายชื่อว่ากุนนาเขาเก่งในด้านฟันดาบดูเป็นพี่ชายที่อบอุ่นใจดีแต่นิสัยจริงๆของเขานั้นตรงข้ามกับรูปลักษณ์ภายนอกโดยสิ้นเชิง นักสืบที่ดูแลคดีการหายตัวไปของเอสเธอร์ได้เข้ามาแจ้งทรีเซียและอันเลนว่าเจอตัวเอสเธอร์ลูกสาวของพวกเขาแล้วทรีเซียเดินทางมารับเอสเธอร์ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียเจ้าหน้าที่แจ้งเธอว่าเอสเธอร์บอกกับพวกเขาว่าเธอนั้นถูกครอบครัวชาวรัสเซียลักพาตัวแต่ว่าเธอก็สบโอกาสหนีออกมาได้และเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทรีเซียยืนมองลีน่าเล่นเปียโนด้วยแววตาที่ดีใจเป็นอย่างมากลีน่าวิ่งเข้ามากอดทรีเซียไว้แน่นระหว่างทางกลับอเมริกาทรีเซียเอารูปของครอบครัวมาให้ลีน่าดูทั้งพ่อพี่ชายและยายลีน่าบอกว่าอยากเจอคุณยายอีกจังเลยทรีเซียทำหน้าแปลกใจและบอกว่าคุณยายนั้นตายไปนานแล้วลูกจำไม่ได้หรอ เมื่อถึงสนามบินอาเลนก็เข้ามาต้อนรับเอสเธอร์อย่างอบอุ่น เขากอดเธอไว้แน่น เขาดีใจมากจนร้องไห้ออกมา เพราะลูกสาวของเขาหายไปถึง 4 ปี เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ แม้กุณาพี่ชายของเอสเธอร์จะดูเกรงไปบ้าง แต่เขาก็ดีใจที่เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาขับรถมาจนถึงที่บ้าน ลีน่าเดินมองเฟอร์นิเจอร์อย่างตื่นตะลึง บ้านนี้ทั้งใหญ่และก็หรูหรา ครอบครัวจะต้องรวยมากแน่ๆ ทริเซียและอัลเลนพาลีน่ามาพักผ่อนที่ห้องนอน และบอกว่าพรุ่งนี้เราจะไปหาจิตแพทย์ด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ลีน่าที่กำลังนั่งอยู่ในห้องของจิตแพทย์ด้วยสีหน้าเป็นกังวลเป็นอย่างมาก คุณหมอแนะนำตัวเอง เธอมีชื่อว่าซีกา เธอเป็นสาวผิวสี ตัวสูงและท่าทางใจดี คุณหมอไม่รอช้ารีบเข้าประเด็นทันที เธอถามลีน่าว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เธอถูกลักพาตัวไป ลีน่าไม่ตอบ แถมเปลี่ยนความสนใจไปเล่นกับนกแก้วเหมือนเด็กๆแทน หมอจึงหยุดถามและขอให้ลีน่าออกไปนั่งรอหมอข้างนอกก่อน ลีน่ารู้ว่าหมอจะต้องคุยกับทริเซียแน่ๆ เธอจึงแอบอยู่อีกห้องแล้วก็ฟังผ่านไมโครโฟนและอ่านแฟ้มประวัติของเอสเธอร์ ทันใดนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังมองลีน่าด้วยความสงสัย ลีน่าฟังมาถึงจุดที่หมอกำลังบอกทริเซียว่ามันแปลกๆที่เอสเธอร์จำนกแก้วของหมอผิดตัว นกแก้วตัวเก่านั้นเป็นนกสีส้มตัวใหญ่ แต่ว่านกตัวนี้รูปร่างไม่เหมือนตัวเก่าสักนิด ทำไมเธอถึงจำชื่อนกแต่จำรูปร่างของนกไม่ได้ ลีน่าควรหยุดการสนทนานี้ เธอหยิบกรรไกรมาและตัดเสื้อของตัวเองจนขาด แล้วก็กรีดร้องออกมาว่าเด็กผู้ชายคนนั้นตัดเสื้อของเธอ ระหว่างที่เดินออกจากโรงพยาบาลโดยสีหน้าระรื่นนั้น เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปเธออยู่ พอมาถึงที่บ้าน อเลนก็ชวนลีน่าไปที่สตูดิโอวาดภาพของเขา ลีน่าตื่นเต้นมาก เพราะเธอก็ชอบวาดภาพเช่นกัน ลีน่าเดินมาเปิดภาพวาดดูเล่น แต่ก็ได้พบเข้ากับแผ่นกระดาษที่ตามหาเด็กหายเต็มไปหมด มีรูปวาดของเอสเธอร์มากมาย แค่ดูก็รู้ว่าอเลนนั้นหมกมุ่นกับการหายตัวไปของลูกสาวขนาดไหน แต่ในเอกสารทั้งหมดนั้น ลีน่าเห็นภาพของพี่ชายที่แอบถ่ายรูปเธอตอนกำลังออกจากโรงพยาบาลอยู่ด้วย อเลนรีบเอาภาพปิดเอกสารเอาไว้ก่อนที่จะพาลีน่ามาวาดรูปเล่นด้วยกัน ลีน่าอาสาขอวาดรูปของอเลน อเลนก็แปลกใจมาก เพราะปกติลูกสาวของเขาไม่เคยมีความสนใจในการวาดรูปมาก่อน แต่พอลีน่าวาดเสร็จเขาก็ต้องตะลึง เพราะว่าฝีมือของเธอนั้นเกินกว่าเด็กอายุ10 ขวบไปมาก จนอเลนแอบคิดว่าลูกสาวของเขาเป็นเด็กมีพรสวรรค์โดยแท้ ในช่วงค่ำลีน่ากำลังอาบน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงมีคนเข้าห้องของเธอ ทริเซียเดินเข้ามาหานาฬิกาที่ตกอยู่ในห้อง แต่กลับพบกับสมุดโน้ตลึกลับเล่มหนึ่งแทน เธอเกือบจะเปิดอ่านแล้ว แต่ก็ถูกลีน่ากระชากกลับไป ทริเซียตกใจมาก เพราะลูกสาวของเธอไม่เคยก้าวร้าวแบบนี้มาก่อน ระหว่างที่ทานอาหารค่ำกันอยู่นั้น ชายที่ถ่ายรูปลีน่าก็ปรากฏตัวที่บ้าน เขาชื่อดอนนัน เป็นตำรวจที่รับผิดชอบคดีของเอสเธอร์นั่นเอง เขาเข้ามาแสดงความยินดีกับการกลับมาของเอสเธอร์ ลีน่ากลัวว่าตำรวจจะจับพิรุธได้ เธอก็เลยขอตัวไปหยิบน้ำในห้องครัว ลีน่าแอบฟังอยู่หลังกำแพง เธอได้ยินว่าตำรวจนั้นแนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ทั้งครอบครัวเพื่อประเมินอาการของทุกคน ลีน่ารีบเข้ามาแทรกบอกว่าพรุ่งนี้แม่ต้องไปงานกาลาตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเป็นวันมะรืนแทนก็แล้วกัน แถมยังจับผิดสังเกตเพิ่มได้อีก เพราะว่าลีน่านั้นถือแก้วเปล่ากลับมาทั้งๆที่บอกว่าเมื่อกี้จะไปเติมน้ำลีน่าโกยเครื่องประดับเพชรพลอย และเงินสดจนเต็มกระเป๋า เธอตั้งใจจะหนีออกไปในคืนนี้ แต่ระหว่างที่เดินไปนั้น เธอก็เห็นห้องวาดภาพสว่างไสวไปด้วยไฟ black light ที่ใช้ในการวาดภาพเรืองแสง ลีน่ายืนมองดูอเลนอยู่นาน โดยแววตาอาลัยอาวรณ์ เธอเปลี่ยนใจกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง อเลนและทรีเซียกำลังแต่งตัวเพื่อไปงานกาล่า อเลนกลับมามีชีวิตชีวาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทรีเซียเองก็มีความสุขอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่จะออกจากบ้านไป อเลนและทรีเซียก็ได้กำชับให้กุนนาดูแลน้องสาวอย่าให้คลาดสายตา แต่มีหรือที่วัยรุ่นอย่างกุนนาจะทำตัวดีๆได้ เขาที่โทรชวนเพื่อนๆมาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านอย่างเมามัน เพื่อนของกุนนานั้นปากเสียวว่าเอสเธอร์ต่างๆนานา เขาไม่สนใจอะไร แถมยังเสริมอีกว่าเอสเธอร์แต่งตัวประหลาดเหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ ลีน่าเดินเข้ามาในวงสนทนาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ แม้กุนนาจะไล่เธอไปไกลๆ เธอก็ไม่ยอมไป แถมยังด่ากุนนาให้ไปตายซะ ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ จู่ๆออดประตูก็ดังขึ้น เขาคือตำรวจที่รับผิดชอบคดีของเอสเธอร์นั่นเอง เขาเห็นจังหวะดีอเลนและทริเซียไม่อยู่ ก็เลยแสร้งทำเป็นมาขอเข้าห้องน้ำที่บ้าน เขาแอบย่องขึ้นไปสำรวจห้องนอนของเอสเธอร์ และหยิบแผ่นเสียงที่มีลายนิ้วมือของลีน่าไป ลีน่าที่แอบมองอยู่จึงสะกดรอยตามตำรวจไปที่บ้านเช่นกัน ทริเซียกลับมาถึงที่บ้านก็ไม่พบกับลีน่า เธอจึงเข้าไปสำรวจในห้อง และพบกับสมุดโน้ตเล่มเดิมอีกครั้ง เธอเปิดสมุดออกมาก็เห็นภาพถ่ายของชายที่เธอไม่รู้จัก และภาพคู่ของเธอและอันเลน ใบหน้าของเธอในรูปถ่ายถูกปากกาสีแดงขีดทับจนยับเยินเหมือนโกรธเกลียดกันมานาน และภาพอีกภาพก็เป็นรูปของดอนนันตำรวจที่สืบสวนคดีนั่นเอง ตำรวจกลับมาถึงที่บ้านก็รีบนำเอาลายนิ้วมือไปตรวจสอบทันที เขารู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆเหมือนมีคนกำลังจ้องอยู่ แต่เขาก็ไม่สนใจทำการตรวจสอบลายนิ้วมือต่อไปจนพบว่า ลายนิ้วมือบนแผ่นเสียงนั้นไม่ตรงกับลายนิ้วมือของเอสเธอร์ตัวจริง ทันใดนั้นเองลีน่าก็คว้ามีดขึ้นมาแทงคอตำรวจอย่างไม่ยั้ง และก็ถามว่าขนาดทริเซียยังดูไม่ออก แล้วแกรู้ได้ไงว่าฉันนั้นไม่ใช่เอสเธอร์ ตำรวจสำลักเลือดและก็ตอบไปว่าทริเซียนั้นรู้ ทันใดนั้นทริเซียก็โผล่มาและยิงเข้าที่หัวของตำรวจจนตาย เธอหันปืนมาที่ลีน่า ลีน่าเล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าเธอนั้นเป็นผู้ใหญ่วัย 30 ที่สวมรอยเป็นเอสเธอร์ ทริเซียถามว่าลีน่ามีโอกาสขโมยของและหนีไปได้ ทำไมถึงไม่ทำ และก็ได้ถามเธอต่อไปว่าเธอตั้งใจจะฆ่าพวกเธอยกบ้านใช่ไหม ลีน่าเสนอว่าถ้าปล่อยเธอไป เธอจะไม่มาให้เห็นหน้าอีก ทริเซียบอกว่าลีน่าต้องสวมรอยเป็นเอสเธอร์ต่อไป เพราะจริงๆแล้วเอสเธอร์นั้นตายไปนานแล้ว โดยคนที่ฆ่าเธอก็คือกุนนาพี่ชายนั่นเอง กุนนาเล่นกับเอสเธอร์แรงเกินไป จนเกิดอุบัติเหตุทำให้เอสเธอร์นั้นตาย แม่ก็เลยทำการปกป้องกุนนาโดยการปิดการตายให้เหมือนเอสเธอร์หายตัวไป ถ้าลีน่าคิดหนีทริเซียจะไม่ยอมปล่อยเธอให้รอดแน่ จากนักล่ากลายเป็นเหยื่อแทนเสียอย่างนั้นลีน่าต้องทำตามแผนของทริเซียทุกอย่างทริเซียพาลีน่าไปจัดงานศพของดอนนันก่อนจะขับรถกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทริเซียกลับมาที่บ้านก็บอกลูกชายถึงความจริงทั้งหมดกุนนาหัวเสียมากบอกให้แม่ฆ่าลีน่าทิ้งไปซะแต่ว่าทริเซียไม่คิดอย่างนั้นเธอต้องการให้ลีน่าอยู่ต่อเพื่อให้สามีของเธออันเลนมีแรงบันดาลใจในการวาดภาพให้เสร็จเธอจะได้เอาภาพไปขายซึ่งภาพวาดฝีมือของอันเลนนั้นมีราคาแพงมากถ้าภาพเสร็จแล้วจะฆ่าลีน่าก็ยังไม่สายแม้กุนนาจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่เขาก็ต้องทำตามแผนของแม่ไปก่อนทริเซียเตรียมข้อมูลให้ลีน่าสำหรับการไปพบจิตแพทย์เธอบอกจุดที่ลีน่าควรรู้เช่นเธอจำนกแก้วผิดตัวเธอจะต้องรู้ว่าเอสเธอร์เคยไปเที่ยวที่ไหนกับครอบครัวบ้างและเมื่อวันนัดพบจิตแพทย์มาถึงลีน่าก็สามารถตอบคำถามได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีทางที่จิตแพทย์จะดูออกได้เลยทริเซียเตรียมเสื้อผ้าให้ลีน่าสำหรับงานเลี้ยงและบอกลีน่าว่าจะต้องทำให้ทุกคนประทับใจเพราะแขกที่มาที่บ้านเธอนั้นล้วนเป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นลีน่าทำออกมาได้ดีเธอเล่นเปียโนซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกคนลีน่าเข้าห้องเพื่อจะนอนพักผ่อนกุนนาที่กำลังนั่งรอเธออยู่เขาเข้ามาคุกคามลีน่าและก็บอกกับเธอว่าลีน่านั้นไม่มีวันเป็นน้องสาวของเขาได้สมบัติในบ้านต้องเป็นของเขาทั้งนั้นฉะนั้นลีน่าจะต้องจำเอาไว้ว่าเขาคือเจ้านายของเธอและถ้าเธอไม่เชื่อฟังเขาเขาก็จะฆ่าเธอเหมือนที่เขาฆ่าเอสเธอร์ และกุนนาก็เดินออกจากห้องไปด้วยรอยยิ้มสะใจทริเซียกำลังเตรียมมื้อเย็นอยู่เธอใส่ยานอนหลับลงไปในอาหารของลีน่าอาหารจานอื่นๆเป็นสเต็กเว้นแต่เพียงของลีน่าที่เป็นมักกะโรนีอบชีสอเลนบอกว่าเขาวาดภาพเสร็จแล้วและพรุ่งนี้จะพาลีน่าไปดูงานที่หอศิลป์ลีน่ารู้ได้ทันทีว่าความตายนั้นใกล้เข้ามาแล้วอาจจะเป็นคืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้เธอมองไปที่จานข้าวแต่ก็ไม่ยอมกินสักคำเธอขอตัวขึ้นห้องทริเซียบอกว่าอย่าลืมเอามักกะโรนีขึ้นไปทานด้วยสายตาของเธอนั้นบ่งบอกว่าถึงวาระสุดท้ายของลีน่าแล้วลีน่าเอามักกะโรนีให้หนูในห้องกินปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นหนูตัวนั้นก็ตายลีน่าก็เลยคิดแก้แค้นโดยการเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ทุกคนในครอบครัวเธอเตรียมน้ำผักอย่างดีให้กับทริเซียทริเซียปฏิเสธในทันทีเพราะรู้ว่าน้ำนี้ต้องมีอะไรอยู่แน่ๆแต่ลีน่าก็ยังคะยั้นคะยอให้กินโดยขอให้อัลเลนช่วยพูดอีกเสียงทริเซียจำใจต้องกินเข้าไปเธอจิบแค่นิดเดียวและหันหลังเทน้ำนั้นทิ้งทันทีทริเซียแทบอ้วกออกมาเพราะลีน่าใส่หนูตายลงไปในน้ำปั่นของเธอ ลีน่าเดินทางมาส่งอัลเลนที่ชานชาลารถไฟพอมาถึงอัลเลนก็เอากระบอกใส่รูปภาพให้ลีน่าถือไว้ก่อนที่จะขอตัวไปเข้าห้องน้ำลีน่าเห็นทริเซียและกุนนาคุยกันอย่างเคร่งเครียดตรงชานชาลารถไฟลีน่าถือกระบอกรูปภาพไว้แน่นและแอบอยู่ข้างหลังพวกเขาทั้งคู่เธอรอจังหวะที่รถไฟกำลังจะมาถึงชานชาลาลีน่าวิ่งสุดแรงกะว่าจะเอากระบอกรูปภาพนั้นกระแทกทั้งสองแม่ลูกให้รถไฟทับตายแต่แต้มบุญของสองแม่ลูกยังพอมีอยู่นายสถานีรถไฟเข้ามาขัดจังหวะและอุ้มลีน่าไว้ทันก่อนที่จะถึงตัวสองแม่ลูกอย่างฉิวเฉียด อเลนขึ้นรถไฟไป โอกาสสุดท้ายหมดลงพร้อมกับความอดทนของสองแม่ลูก ทรีเซียลากลีน่ากลับบ้าน แต่เธอไม่ยอมกลับง่ายๆ เธอกระชากกระเป๋าทรีเซียแล้วก็วิ่งหนี กุณาคว้าตัวเธอไว้ทัน แต่ก็ถูกลีน่าหยิบเอาสเปรย์พริกไทยฉีดเข้าเต็มหน้า ลีน่าขโมยรถของทรีเซียและหนีออกมา ทรีเซียโทรหาตำรวจให้สกัดรถของเธอเดี๋ยวนี้ ลีน่าขับรถอย่างสบายใจ เธอเปิดเพลงในรถดังสนั่น ทาปากสีแดงและสูบบุหรี่อย่างที่อยากทำ แต่ว่าทันใดนั้นรถตำรวจก็อยู่ด้านหลังของเธอแล้ว ลีน่าหนีไปไม่รอด เธอถูกตำรวจจับไว้ และก็ได้นำมาส่งที่บ้านของทรีเซีย สองแม่ลูกลากลีน่าไปที่ห้อง กุณาล็อกตัวเอาไว้ ส่วนทรีเซียหยิบกรรไกรจะเชือดข้อมือเธอ ทรีเซียตั้งใจทำเหมือนว่าลีน่านั้นฆ่าตัวตาย เพราะอันเลนน่าจะทำใจได้ง่ายกว่า แต่ก่อนที่ทรีเซียจะได้เชือดข้อมือ ลีน่าก็ถุยน้ำลายเข้าที่ตาทรีเซีย และกัดแขนของกุณา เธอพยายามวิ่งหนี แต่ก็ถูกกุณาผลักตกบันได เธอนอนแน่นิ่ง ทันใดนั้นมือถือของทรีเซียก็ดังขึ้น อันเลนสามีของเธอโทรมาบอกว่าเขานั้นกำลังจะกลับบ้าน เพราะตำรวจโทรมาบอกเรื่องของลีน่าและบอกว่าเขานั้นเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก พอคุยเสร็จก็พบว่าลีน่านั้นหายไปแล้ว กุณาตามรอยลีน่าจนมาถึงห้องวาดภาพของพ่อ เขาหยิบดาบที่ใช้แข่งประจำขึ้นมา คิดว่าถ้าเจอลีน่าจะแทงให้ตายเลย แต่กลายเป็นว่าลีน่าก็เตรียมไม้เด็ดเอาไว้ให้เขาเช่นกัน เธอหยิบหน้าไม้ยิงใส่กุณาจนหงายหลัง และก็หยิบดาบของกุณานั้นกระหน่ำแทงไม่หยุด กุณานั้นตายทันที ทริเซียเดินเข้ามาเห็นก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง กระชากตัวลีน่ากระแทกเข้ากับเคาน์เตอร์ในครัว ทั้งสองคนฟัดเหวี่ยงกันอย่างไปมาอย่างชุลมุน หน้าของลีน่านั้นกระแทกกับพื้นจนฟันปลอมของเธอเกือบหลุดออกมา ทริเซียที่คว้ามีดได้ก็จะแทงใส่ลีน่าแต่ก็แทงไม่โดนสักที เธอถูกลีน่าเอาชามฟาดที่หัวอย่างจัง มีดกระเด็นตกพื้น ทริเซียใช้แรงทั้งหมดที่มีเหวี่ยงลีน่ากระแทกกำแพง ทริเซียหอบหมดแรง พอมองมาที่พื้นก็ไม่เห็นลีน่าแล้ว เธอรีบวิ่งตามลีน่าไปที่ห้องนอน โดยไม่รู้ว่าลีน่านั้นแอบเปิดเตาทำอาหารทิ้งเอาไว้ และตอนนี้ไฟก็กำลังจะไหม้ห้องครัว ลีน่าปีนออกทางหน้าต่าง และไต่ขึ้นไปบนยอดหลังคาบ้าน ไฟกำลังโหมอย่างหนัก ทริเซียเองก็ไม่ลดละ ปีนตามลีน่าจนไปถึงยอดหลังคา ลีน่าและทริเซียลื่นจนเกือบพลัดตกหลังคา แต่โชคยังดีที่เกาะรางน้ำเอาไว้ได้ทัน อาเลนมาถึงที่บ้านก็เห็นทริเซียและลีน่ากำลังตกอยู่ในอันตราย เขารีบปีนขึ้นมาถึงระเบียงรางน้ำ ทั้งคู่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ รางน้ำนั้นรับน้ำหนักไว้ไม่ไหว และกำลังจะพังลง อาเลนต้องเลือกช่วยใครสักคนหนึ่งขึ้นมาให้ได้ก่อน เขาคว้ามือของลีน่าเอาไว้ และทันใดนั้นเองรางน้ำก็พังลง ทริเซียตกลงไปหัวกระแทกพื้นตาย อาเลนตกใจเป็นอย่างมาก เขาประคองหน้าของลีน่าเอาไว้ และความจริงก็ปรากฏ ฟันปลอมของเธอหลุดออกมาตามแรงบีบของอาเลน เขาเห็นฟันที่แท้จริงของเธอ ซึ่งทั้งเหลืองและก็สกปรกเหมือนฟันของยายแก่ๆ อาเลนถามลีน่าว่าแกเป็นใคร ทำไมถึงทำกับเขาแบบนี้ เขาไม่อยากฟังคำแก้ตัวของลีน่าที่พร่ำเพ้อบอกว่ารักเขา และทำอย่างนี้ก็เพื่อเขา เขาถอยหลังจนพลัดตกลงไปหัวกระแทกพื้นตายอยู่ข้างๆทริเซีย ไฟยังคงโหมกระหน่ำ ลีน่าเช็ดคราบเลือดคว้าสมุดโน้ตของเธอ และเดินออกไปรอด้านนอกราวกับเด็กสาวที่เคราะห์ร้ายบ้านไฟไหม้ ตัดมาที่สถานสงเคราะห์มีหญิงสาวที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พูดคุยกันว่าเอสเซอร์เป็นเด็กที่น่าสงสารโดนลักพาตัวไปแถมบ้านก็ไฟไหม้คงยากที่ใครจะรับเลี้ยงเธอแต่ถึงอย่างนั้นก็มีครอบครัวเศรษฐีใจดีรับอุปการะเธอไปลีน่าที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มออกมาเหยื่อรายใหม่ของเธอติดกับเข้าซะแล้วและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้สาระเพิ่มเติมจากในหนัง โรคที่ลีน่าเป็นนั้นมีชื่อทางการแพทย์ว่าลารอนซินโดรมเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถใช้ growth hormone หรือว่าฮอร์โมนในการเจริญเติบโตได้ทำให้เมื่อแรกเกิดขนาดตัวจะยังปกติดีจนถึงภาวะที่โรคแสดงออกมาร่างกายก็จะหยุดเจริญเติบโตโดยหนังเรื่อง Orphan First Kill ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6 คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป 72% เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไปและหากว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็ได้ครับ และสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ